สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอัปเดตอ้อยเนาะเป็นอ้อยเหลืองสิงคโปร์หรืออ้อยสิงคโปร์เนาะนะครับ ลักษณะนะครับประจำพันธุ์ของเขาก็คือลักษณะ ป้องของเขานะครับจะคล้ายๆนะครับมัดข้าวต้มเนาะนะครับอันนี้ก็คือลักษณะประจำพันธุ์ของเขาเนาะ นะครับ ทีนี้ผมย้อนไปนิดนึงเนาะพอดีมี เพื่อนพ้องน้องพี่เนาะที่ติดตามนะครับ เกี่ยวกับอ้อยสิงคโปร์ที่ผมลงคลิปไปนะว่า นะครับ ให้อัปเดตให้ดูหน่อยว่าอ้อยเป็นยังไงเนาะวันนี้ผมก็มาอัปเดตเนาะนะครับหลังจากที่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมตัดท่อนพันธุ์นะครับก็ผ่านมาได้นะก็ประมาณเกือบ 3 สัปดาห์เนาะนะครับณวันนี้นะครับ อ้อยที่ผมตัดนะครับตัดต้นแม่เขาออกเนี่ยเนาะตอนนั้นผมมีต้นแม่นะครับ3 ต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับทีนี้ต้นแม่ของเขาเนี่ยครับก่อนที่ผมจะตัดนะครับอายุของเขาประมาณ80วันนะท่านผู้ชมทีนี้ผมก็เฝ้าอยู่ว่าเออทำไมเขาไม่แตกกันเนาะนะครับผมเลยตัดสินใจมาตัด นะครับ ตัดบริเวณโคนต้นเขาออกเนาะนะครับ ถึงวันนี้นะครับที่ นะครับหลังจากที่เราตัดมาเนาะนะครับก็รวมๆนะ3 สัปดาห์นะครับ ที่เห็นเนาะก็คือนะครับตัวเห็นต้นอ่อนเขาแล้วนะท่านผู้ชมนี่ฮะ นะครับผมจะนับนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ ยังเป็นปุ่มเล็กๆขึ้นมาตรงบริเวณกาบข้างๆครับ ก็6ต้นท่านผู้ชมเนาะจากต้นแม่3ต้นเนาะก็แสดงได้ว่านะครับการทำวิธีนี้เนาะ ค่อนข้างได้ผลนะท่านผู้ชมเนาะอย่างน้อยๆว่าจาก3ต้นเราได้6ต้นนะครับ มันก็ขึ้นอย่างน้อยๆว่ามันก็ให้เราขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งเนาะ นะครับหรืออาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับขอให้มันขึ้นมากกว่า ตอนที่เราตัดเนาะนะครับ4ต้น5ต้นอย่างนี้ผมก็ นะครับถือว่าผมโอเคแล้วท่านผู้ชมเนาะในระดับหนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวลองไปดูต้นอื่นนะท่านผู้ชมเนาะสัก 4-5 หลุมเนาะ นะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ครับ โอ้ยหัก นี่ครับ นี่จากต้นแม่เขานะครับ2ต้นเนาะตอนนี้เขานะครับออกหน่อออกมานะต้นอ่อนนะครับตอนนี้ก็คือแทงหน่อออกมาแล้วนะครับ ก็5เนาะนะครับจาก2เป็น5นะครับ ก็ถือว่า นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับผม ต้นนี้ต้นโตเขา2นะแต่ว่า นะครับตอนนี้ยังไม่ออกนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้ออกทั้ง3นะท่านผู้ชมนี่ นะครับออก3ต้นอ่อนเลยนะครับแต่ว่า ต้นนี้ยังนอนหลับอยู่ครับเดี๋ยวคงตื่นนะครับท่านผู้ชมเนาะคงตื่นครับ นะครับ คงให้ตื่นเนาะ <laughs> นะครับ <laughs> ก็สนุกสนุกนะท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับสนุกกับสิ่งที่เราทำเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูอีกสักต้นนะท่านผู้ชมเนาะ หลุมนี้นะครับต้นตอ2นะครับที่ถูกตัดเนี่ยครับ1นะ เนี่ยครับ2นะครับ ตอนนี้ได้ต้นลูกเนาะ1 2 3 4 5 5ต้นครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะนะครับ ต้นนั้นก็ เห็น 3-4 ต้นนะท่านผู้ชมนะครับ ถัดไปก็ประมาณ2เนาะ2หรือ3เนาะถัดไปก็ <laughs> น่าจะ3หรือ4นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็ถือว่านะครับจากสิ่งที่เราทำนะครับก็ นะครับพอจะอนุมานได้ว่าเนาะก็คือ มันได้ผลเนาะนะครับเป็นหนึ่งวิธีเนาะที่เป็นการกระตุ้นให้เขาแตกกอเนาะนอกจาก เราดึงยอดอีกหนึ่งวิธีเนาะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะท่านผู้ชมเนาะโดยเฉพาะเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะที่คอยติดตามเนาะนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเนาะ นะครับก็ถือว่านะครับ มาอัปเดตให้ดูแล้วก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนาะนะครับสำหรับ นะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้2ต่อนะครับ ออกมา4นะครับผม นะครับ